นะครับเรียนเชิญทางท่านผู้บริหารนะครับของเทศบาลทั้งหมดนะครับทางท่านสมาชิกสภาเทศบาล
ในจังหวัดเชียงใหม่อย่างที่เราทราบกันก็คือมีค่าฝุ่นละออง PM 2.5 ที่เพิ่มสูงขึ้นในช่วงนี้นะครับทาง เทศบาลนครเชียงใหม่เองไม่ได้นิ่งนอนใจในเรื่องของฝุ่น PM 2.5 ที่เกิดขึ้นข้างในเมืองนะครับ ก็มีการป้องกันแล้วก็ปราบปรามในเรื่องของการเผาในที่โล่งการทำให้ฝุ่นลดสร้างความชุ่มชื้น ที่ทำให้เกิดขึ้นข้างในเมืองนะครับ พร้อมกับในวันนี้ครับจะมีการแจกหน้ากาก N95 อย่างที่อยู่ในมือผมตรงนี้นะครับ เป็นหน้ากากที่ใช้ ป้องกัน PM 2.5 ครับ จะไม่เหมือนหน้ากากที่เราใช้กันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ต้องขอรบกวนพี่สื่อมวลชนทุกๆคน นะครับ ว่าจะต้องมีการต้องขอเผยแพร่ข่าวออกไปว่าตอนนี้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ก็ได้จัด จุดที่เราจะแจก หน้ากาก PM ป้องกัน PM 2.5 หรือว่า N95 ไว้ 7 จุด ซึ่งจุดของเราจุดนี้ครับทาง เทศบาลนครเชียงใหม่ก็จะมีการแจกจ่ายแมสข้างหลังทั้งหมดตรงนี้นะครับ ซึ่งมีจำนวนค่อนข้างเยอะ จะมีทั้งผู้นำอสมจะเป็นประธานอสมประธานชุมชนผมว่าทุกท่านเป็น สื่อข้อกลางนะครับ ที่มีความสำคัญข้างในชุมชนก็ขอรบกวนทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการแจกหน้ากาก N95 ป้องกัน PM 2.5 ในวันนี้ครับหน้ากากที่ป้องกัน PM 2.5 ได้ ซึ่งจะเป็นการป้องกันไม่ให้ฝุ่นที่มีไซส์
นะครับว่าในการแจกหน้ากากนี้ขอให้เน้นไปที่กลุ่มเปราะบางก่อนเลยนะครับเพราะว่าเป็นเป้าหมายหลักที่เราจะดูแลนะครับส่วนพี่น้องปกติเราก็จะมีการจัดสรรเพิ่มเติมให้นะครับ
N95 ที่ท่านนายกแจกนี้นะคะเป็น N95 ที่ใช้งานง่ายนะคะ จะเป็น
ครับล้างมือให้สะอาดก่อนเนาะ
แล้วก็หยิบ หน้ากาก N95 ขึ้นมานะคะจุดสังเกตก็จะเห็นโครงลวดนะคะมันจะมีโครงลวดนะคะให้ไว้ด้านบนนะคะไม่ได้ที่เป็นโครงลวดเพราะเราจะต้องแนบกับ
แบบนี้ใช้งานได้ง่ายมากนะครับ
ต่อไปการทดสอบนะคะ การทดสอบว่ากระชับใบหน้าหรือเปล่านะคะ ก็โดยการที่ว่า
ชุมชนทุกชุมชนนะครับ